เมนูวันนี้นะครับผมย่างทะเลซีฟู้ดครับ นี่ครับ แล้วก็พร้อมด้วยนะครับ หมี่หยกนะครับอันนี้หมี่หยกนะหมี่หยกคุณภาพตามไปด้วยขนมเปี๊ยะนะครับจากพี่กำปั้นบาซูนะครับขายโดยคุณนพพรเบลเยียมนะครับผม เป็นขนมเปี๊ยะใส่ถั่วไข่แล้วก็ฟักทองนะครับนี่ครับ ส่วนอย่างเฮา ทะเลเฮาสิมีหอย แมงภูนิวซีแลนด์ครับอันนี้ก็เป็นหอยเชลล์นะครับผมอันนี้ก็จะเป็น กุ้งแม่น้ำนะครับอันนี้เป็นปลาหมึกกระดองครับผม ตามมาด้วย ปลาหมึกไข่นะครับผมแล้วก็ กุ้งไซส์ใหญ่นะครับแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดครับผม ไป หมึกกระดองย่างครับ นี่ หมึกกระดองย่าง นะครับซีฟู้ดตัวเบ้อเริ่มเลยครับตัวบักใหญ่เลย ปลาหมึกกระดอง ย่างครับสุกแล้วครับ เดี๋ยวไปกินกันครับพี่น้องครับ ปลาหมึกกระดอง โอ้โห เหลืองๆครับพี่น้องครับ ยอดไปเลย สุดยอดเลยครับนี่ครับเหลืองกำลังงามครับ หมึกกระดองย่างซีฟู้ดครับวันนี้ นี่ครับช่วงนี้เรากำลังย่างไอ้ หอยแมงภู่นิวซีแลนด์ครับ อบเนยนะครับผมเอาเนยใส่พร้อมครับทุกตัวเลยนะครับผมนี่ครับผม หอยแมงภู่นิวซีแลนด์อบเนยนะครับผม นี่ครับวันนี้เราจะทำ ทะเลย่างรวมมิตรซีฟู้ดนะครับนี่ครับ หลังจากใกล้สุกเราเอาเนยใส่ครับพี่น้องครับนี่ครับ นี่ครับ หมึกกล้วยไข่ครับนี่กำลัง ย่างพอดีพอดีครับนี่ครับ ครับอันนี้เมนูย่างครับ หมึกกล้วยไข่ครับไข่เต็มท้องเลยครับ ครับ โอ้โห นี่ครับ ย่างกุ้งครับผม นี่ก็ ย่างทะเลรวมมิตรซีฟู้ด ครับ หอยเชลล์ย่างนะครับผม ถุงหนึ่งเนี่ยสำนีแหละครับยี่สิบยูโร กุ้งแม่น้ำย่าง นี่ครับ กำลังเหลืองพอดีครับ ส่วนผสมน้ำจิ้มเฮามื้อนี้มี พริก รากผักชี กระเทียมบักนาวครับผมส่วนเครื่องปรุงก็จะเป็น น้ำบักนาวน้ำตาล น้ำมันหอยนะครับเพื่อลดกลมกล่อมน้ำปลาแล้วก็ รสดีนะครับหรือว่าผงปรุงรสของเฮานะครับผม นี่ครับ อ่าย่างทะเลซีฟู้ดครับมื้อนี้กับน้ำจิ้มซีฟู้ดครับ ส่วน อันนี้ก็สิมี หมึกกระดอง อันนี้เป็นหมึกกล้วยไข่ครับอันนี้เป็นกุ้งใหญ่ หอย แมงภู่นิวซีแลนด์แล้วก็อันนี้เป็นหอยอัน หอยเชลล์นะครับอันนี้กับกุ้งแม่น้ำครับผมนะครับผมเดี๋ยวไปกินกันครับผมมา นี่ครับเป็นหมี่หยกครับผมหมี่หยกสูตรคุณแม่ราตรีนะครับผม นี่ครับ โอ้โห นี่ครับกินกับ ทะเลย่างซีฟู้ดมื้อนี้ครับ นี่ครับ เป็นขนมเปี๊ยะนะครับจากเมืองไทยนะครับ ขายโดยคุณนพพรเบลเยียมนะครับสั่งตรงมาจาก พี่กำปั้นบาซูนะครับ ให้พี่น้องได้กินกันครับผม เป็นขนมเปี๊ยะของฝากของต้อนครับ สั่งตรงได้ที่พี่นพพรเบลเยียมนะครับผมสำหรับขนมเปี๊ยะนะครับผม มื้อนี้จะได้เป็นชิมเป็นมื้อแรกครับนี่ครับ ขอบคุณคุณพี่กำปั้นบาซูนะครับที่ประสานงานครับขนมเปี๊ยะของเราขนมเปี๊ยะจากเมืองไทยครับนี่ครับ รุ่นเพิ่มไข่ทะลักแป้งบางไส้นิ่มนะครับผมขนมเปี๊ยะสูตรนมสดนะครับผม ยี่ห้ออร่อยซอยแปดครับ